วันนี้เราจะมาลองดูรูปไข่นะครับ ว่ามันเป็นยังไง รีวิวรูปไข่ มันก็คือของเด็กเล่นเนี่ยแหละ แต่ผมอยากรู้ไงว่ามันเป็นอะไร แกะยากอยู่เหมือนกัน โอ้โห ไม่ได้แกะง่ายๆนะครับ เราจะมาดูว่าข้างในไข่นี้มันมีอะไร อู้ นี่เลย แล้วก็จะมีอันนี้อันหนึ่ง มีช้อนกับมีขนม เดี๋ยวมาลองมาดูว่าขนมเป็นยังไง 25 บาท ก็เป็นขนมเด็กเล่นอะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนถั่วนะ ไข่มอนเตอร์ ช็อกโกแลตแป้งกรอบ มันก็ให้เด็กกินนะ ผู้ใหญ่ก็กินได้ ข้างบนช็อกโกแลต ข้างล่างเป็นคาราเมล อันนี้ก็คือเป็นแป้งนะ ข้างล่างเป็นคาราเมล ก็หวานประมาณนั้น โอเค เรามาดูในไดโนเสาร์เลยมีอะไรบ้าง 25 บาท ถือว่าคุ้มไหมสำหรับเด็กเล่น อันนี้คืออะไรวะ เหมือนเป็นสวิตช์ไฟสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย ในถุงก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็ อ๋อ มันไม่ได้มาแยกเป็นชิ้นเว้ย มันประกอบ มันแยกออกมาอย่างนี้เว้ย เอ้ย แจ่ม แจ่มมากเลย แบบง่ายๆ มันต้องเคาะปะอันนี้ อ๋อ มัน ถ้ากระแทกมันจะมีไฟ โอ้ เป็นของเล่นที่แบบสุดไฮจริงๆ อารมณ์แบบ อ๋อ มันใส่ด้านหลังนี้ ว้า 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 กอซิลล่ามันร้องไงวะ ว้า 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 กอซิลล่า เออ มันก็เจ๋งดี แต่ขาด้านหน้าไม่มีนะ <laughs> โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อันนี้เป็นของเล่นซื้อให้แบบเด็กๆเล่นกันนะครับ พวกเด็กจะชอบอ้อนเลย ตัวละ 25 บาท